จากเมืองโอ๊กแลนด์เมืองพี่เมืองน้องของซานฟรานซิสโก เรามุ่งหน้าขึ้นทางเหนือ ชมทิวทัศน์สองข้างทาง มีหมู่บ้านบนภูเขาอันสวยงาม เลียบฝั่งทะเล ฟ้าสีครามสวยงามมาก มองเห็น สะพานโกลเด้นเกตไกลๆ เราผ่านมาทางสะพานริชมอนด์ เป็นสะพานที่ยาวมาก เป็นสะพานที่ สร้างด้วยเหล็ก ยิ่งใหญ่ตระการตา เพื่อจะข้ามไปอีกเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งจะต่อเชื่อมเข้าไปถึงสะพาน โกลเด้นเกตที่เรากำลังจะไป เรามาถึงเมืองมารีน แวะพัก ชมถนนคนเดิน หาอะไรกินรองท้องกัน ก่อนจะถึงเที่ยง แล้วเราก็แวะรับประทานอาหารกลางวันกันที่ร้านบ้านไทย เป็นอาหารที่อร่อย แล้วออกเดินทางต่อ เลียบฝั่งทะเลอันสวยงาม ชมหมู่บ้านและตลาด ร้านค้า มีนักท่องเที่ยวมาชม วิวสวยของทะเล นักท่องเที่ยวจำนวนมาก มาเที่ยวชมความสวยงาม พวกเรามุ่งหน้าเข้าสู่ถนนที่จะนำเราไปสู่สะพานโกลเด้นเกต ทิวทัศน์สองข้างทาง เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามธรรมชาติ พวกเราลอดอุโมงค์ซึ่งเป็น ให้รถวิ่งทางเดียว เพื่อข้าม ไปสู่อีกฟากหนึ่งของภูเขา เห็น สะพานโกลเด้นเกต เป็นเสาสูงตระหง่าน มีเสาไฟสีแดง เป็นเสา ที่แสดงถึงว่าเราอยู่ใกล้สะพานโกลเด้นเกตแล้ว ขบวนรถนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างพากันมาเที่ยวชมความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ ของสะพานโกลเด้นเกตและทิวทัศน์ทะเล พวกเรามาถึงจุดแรก มองสะพานโกลเด้นเกตด้วยความตื่นตาตื่นใจ นี่คือครั้งแรกของพวกเรา สองตายาย คุณตาคุณยาย ตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก เรามาเห็นความยิ่งใหญ่อลังการด้วยตาตนเอง สุดยอดมาก สุดยอดมาก สวยงาม ยิ่งใหญ่ นักท่องเที่ยวต่างพากันจอดรถเพื่อถ่ายภาพและก็ชมวิว ในจุดที่อยู่ใกล้สะพานที่สุด ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นก็คือเมืองซานฟรานซิสโก มุมนี้เป็นมุมถ่ายภาพที่สวยงามจริงๆ แล้วเราก็ออกเดินทางจากจุดนี้เพื่อจะ เข้าไปสู่ตัวสะพาน มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก นั่งรถบัสเปิดประทุนเพื่อชมความสวยงามของสะพานโกลเด้นเกต และชมเมือง เราเข้าใกล้สะพานโกลเด้นเกตกันแล้ว การที่จะเข้าสู่สะพาน ต้องเสียค่า ผ่านทาง คันละประมาณ 300 บาท พวกเราตื่นเต้นกันมาก ที่ได้มาสัมผัสสะพานอย่างใกล้ชิด นี่คือสะพานโกลเด้นเกตเสาที่1ที่มองเห็นไกลๆก็คือเสาที่2สะพานโกลเด้นเกตมีเสาสูงอยู่2เสา เป็นสะพานแขวนที่ยิ่งใหญ่อลังการมีชื่อเสียงมานาน เรากำลังจะออกจากตัวสะพาน เพื่อเข้าสู่ตัวเมือง นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยู่ด้านล่าง เป็นมุมที่ติดชายทะเล มองเห็นสะพานโกลเด้นเกต ชัดเจนมาก อันนี้คือสะพานยื่นออกไปในทะเล ข้างหน้าคือเมืองซานฟรานซิสโก และจะเห็นคุกอัลคาทราซ เป็นคุกที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เป็นคุกที่อยู่กลางทะเล ครูมีความสุขมาก
อยากอ่านเตอะ
โดยเฉพาะการได้มาเที่ยวกับบุคคลที่เรารัก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ